ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้พี่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยในทุกคนคลิปเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่อยากล็อกอินรับเงินฟรีหรือถ้าใครว่างนะทุกคนลองรับเงินฟรีลองดูล็อกอินรับได้นะสามารถซื้อบัตร truemoney wallet ได้นะครับในแอป lazada นะทุกคนตัวนี้นะครับก็ให้เพื่อนนะครับถ้าเพื่อนทำการกดเข้ามาในแอป lazada เรียบร้อยนะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดที่ฉันนะตรงนี้จะเป็นการล็อกอินรับเงินคืนนะครับแต่เราสามารถทำการถอนเข้า truemoney wallet โดยการซื้อ เป็นบัตร True ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราก็ทำการกดที่เงินคืนทุกวันมากถึง500 บาทนะครับทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่เคยล็อกอินมาก่อนนะครับหรือยังไม่เคยรับมาก่อนนะครับตรงนี้นะให้เพื่อนทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะเขียนคำว่า ภารกิจสะสมเงินคืนนะครับเพื่อนๆต้อง ล็อกอินนะครับหรือ สะสมนะครับในการกดนะครับติดต่อกัน5ครั้งนะครับหรือ5วันนะครับเพื่อรับรางวัลนะครับโดยการกดคลิกที่ ปุ่มด้านล่างนะทุกคนนี่ปุ่มตรงนี้นะครับพอดีว่าผมรับไปแล้วนะทุกคนของวันที่29สิงหานะผมรับไปเรียบร้อยแล้วนะก็รอรับอีก4วันนะทุกคนรอรับอีก4วันนะครับก็จะเข้าเป็นเครดิตเงินคืนสะสมนะครับตรงนี้เครดิตเงินคืนสะสมนะตรงนี้ จะสามารถทำการล็อกอินได้5ครั้งนะทุกคนแล้วก็จะได้รับ10บาทนะทุกคนตรงนี้ส่วนด้านบนนะทุกคนก็จะเป็นการถอนเงินนะการถอนเงินตรงนี้นะครับสังเกตประวัติเงินคืนของผมนะทุกคนนี่เห็นไหมประวัติเงินคืนของผมผมรับไปแล้วนะทุกคน 535.86 บาทนะครับก็คือทำการกดที่แลกรับเงินคืนนะครับตรงนี้จะ เป็นการใช้คูปองนะทุกคน รับเงินคืนนะทุกคนนี่เห็นไหมพวกนี้นะครับจะไม่มีขั้นต่ำนะครับหรือถ้าใครนะครับอยากเอาไปรับ แล้วก็ถอนออกมานะทุกคน ใช้เป็นโค้ดส่วนลดนะครับในการซื้อสินค้าได้นะพวกนี้นะครับเห็นไหม ส่วนลดคูปองนะครับ100 บาทนะครับเงินคืน100 บาทนะครับไม่มีขั้นต่ำนะครับนี่เห็นไหม500 บาท 1,000 บาทก็ไม่มีขั้นต่ำเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านะทุกคนถ้าเราทำการ แลกนะทุกคนหรือทำการซื้อนะทุกคนเป็นบัตรทรูนะครับตรงนี้เราจะต้องสะสมให้ถึงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราทำการกดคลิกออกนะหลังจากนั้นทำการกดที่หน้าหลักนะจะมีหน้าหลักอยู่นะ ให้เพื่อนๆนะครับทำการกดคลิกที่ค้นหานะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนๆทำการพิมพ์คำว่า truemoney wallet นะครับ กดพิมพ์ไปได้เลยนะครับ จะขึ้นแบบนี้นะทุกคนนี่เห็นไหมจะขึ้นแบบนี้นะทุกคนจะมีพวกบัตรเงินสด truemoney wallet นะครับ เยอะแยะให้เพื่อนๆทำการเลือกเป็นร้านค้าต่างๆ ให้เพื่อนๆทำการช็อปได้นะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆเลือกได้เลยนะว่าเพื่อนๆจะเลือกเอาร้านไหนนะ ตรงไหนถ้าเหมาะกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็เลือกเก็บไว้ในตะกร้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเลือกตัวนี้ไว้แล้วกันนะครับ ก็ทำการกดเพิ่มที่ตะกร้านะ ก็อยู่ที่ 103 บาทนะ บัตรทรูเป็น 90 บาทนะครับสำหรับใครที่ทำการเติมเงินเข้า truemoney wallet นะครับ ใช้เป็น บัตรเติมเงินนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเติมเกมผมคิดว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับ ตรงนี้ก็ลองไปรับดูได้ หลังจากนั้นทำการกดคลิกออกนะ กดคลิกออกอีกที่นะครับ นี่ก็ทำการกดที่บัญชีอีกครั้ง หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนทำการกดคืนเงินทุกวันนะครับ เพื่อนๆต้องสะสมนะทุกคนให้มากถึงประมาณมากกว่า 100 บาทนะทุกคน 100 บาทนะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ล็อกอินต่อเนื่องนะครับ ถ้าใครอยากล็อกอินให้ถึง 100 บาทนะครับ เพื่อนๆต้องทำการล็อกอิน 50 วันนะทุกคน 50 วันนะ ก็ประมาณ 1 เดือนกว่าๆนะครับ เกือบ 2 เดือนนะทุกคน 1 เดือนกว่าๆเกือบ 2 เดือนนะ ถ้าใครอยากล็อกอินนะ แต่ถ้าใครนะครับอยากล็อกอินนะครับ ให้ถึง 1,000 บาทได้ทุกคน 1,000 บาทตรงนี้นะครับล็อกอินนะ เราจะคำนวณให้เพื่อนนะเผื่อใครที่อยากสะสมลองดูล็อกอินลองดูต้องสะสมต่อเนื่องนะ ประมาณ 500 วันนะครับสำหรับ 1,000 บาทนะก็ประมาณปีกว่าๆนี่แหละทุกคน แต่ถ้าเป็น 20 บาทก็สะสมประมาณ 20 วันนะทุกคนประมาณไม่ใช่ 20 วันดิประมาณ 10 วันนะทุกคนประมาณ 10 วันเราก็ได้รับเป็นโค้ดเรียบร้อยแล้วนะทุกคนได้รับโค้ดเรียบร้อยนะพวกนี้นะครับ ก็ลองไปรับดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากรับสำหรับใครที่อยากช็อปเงินคืนพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการช็อปแบบไม่มีขั้นต่ำนะครับ ถ้าเพื่อนซื้อของ 20 บาทก็จะลบไปเลยนะครับ 20 บาทไม่มีขั้นต่ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลืออยู่แค่การส่งเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูแล้วกันถ้าใครอยากเอาไปซื้อสินค้าหรืออยากไป ใช้เป็นโค้ดส่วนลดนะครับ พวกสินค้าพวกนี้ที่เพื่อนต้องการนะครับ นี่ถ้าใครจะซื้อพวกเสื้อผ้าพวกนี้นะครับ เห็นไหมก็จะลดออกไปเลยนะครับ 20 บาทก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 429 บาทประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปช็อปดูได้นะครับสำหรับใครที่อยากช็อปสำหรับแอป lazada นะครับสำหรับเงินคืนทุกวันมากถึง 500 บาทก็ลองไปช็อปดูได้ หรือเอาไปล็อกอินดูได้นะครับ โอเคท่านเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ตอนเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะทุกคนคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ